สวัสดีครับพ่อวุฒิคร
ครั
บั
บ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับ วันนี้ผมมาติดตามเรื่องราวความฝันแนวทางตัวเลขของพ่อวุฒิครับในงวดของวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 ครับคลิปนี้เป็นคลิปโค้งที่2โค้งสุดท้ายก็คือคลิปที่ 2 ของพ่อวุฒิครับงวดที่ผ่านมาเลขแนวทางความฝันของพ่อวุฒิก็เข้าเลข 9889 ครับพ่อวุฒิก็ถือว่าฝันแม่นมากๆครับท่านผู้ชมครับ ในงวดนี้ก็ลองพิจารณาดูด้วยกันเนาะครับถ้าชอบแนวทางตัวเลขของพ่อวุฒิก็ค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับดูไว้เพื่อความบันเทิงก็ได้ดูไว้เพื่อเปรียบเทียบกับเลขของท่านผู้ชมก็ได้ครับ คุณพ่อบอกว่าฝันแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้ก็เพิ่งกลับจาก
ตัดต้นมันพอมาแต่ตัดต้นมัน
ตัดต้นมันเนาะพ่อครับเพราะว่าคุณพ่อก็เลี้ยงจิ้งหรีดหลายขึ้นครับท่านผู้ชมนะครับ ก็คือมีอาชีพแล้วครับ
อืม
ก็คือทำเป็นอาชีพหลักแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับมีรายได้เพิ่มเข้ามาที่แรกทำเป็นอาชีพเสริมเดี๋ยวนี้เป็นอาชีพหลักแล้วเนาะพ่อ
ครับ
มี แม่ค้ามาติดต่อ
ครับมารับที่บ้าน
ครับ ครับแล้วก็ ไม่พอขายด้วยซ้ำเนาะพ่อ
ครับ
ครับ ถ้าใครสนใจครับที่จะ ศึกษาดูงานก็สามารถมาหาพ่อวุฒิได้เนาะ
ครับเยอะครับอยู่ภูสิงห์คนเลี้ยงหลายครับ
ครับเพราะว่า แถวนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้เลี้ยงกันเยอะมากครับแล้วก็ของก็ไม่พอส่งด้วยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เห็นบอกว่ามีเจ้าใหญ่ มาบอกไว้
ครับ
ว่ารับเยอะมากรับไม่อั้น ครับ เพิ่นเอาไป ขายแล้วก็ ส่งทั่วประเทศบอกพ่อ
ครับส่งทั่วประเทศส่งต่างประเทศพอว่าคิดว่าพอว่าเนี่ย
อ๋อ ครับเห็นพ่อบอกว่า เจ้ที่ว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นมี ห้องเย็นบ่พ่อ
ครับ
ที่ว่าเก็บรักษาไว้นำเนาะ
ครับ
ครับครับผมก็ดีใจนำเนาะพ่อ
ครับ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวให้พ่อเว้าเรื่องเล่าความฝันเลยเนาะ
ครับ
ครับ พ่อฝันผ่านมาจากมือเหรอครับผม
ผ่านมาได้ นี่แหละมือที่สองคืนที่สอง
ผ่านมาได้2 วันแล้วครับ
ครับ 2 วัน
โอเคครับเดี๋ยวพ่อเว้าเรื่องเล่าความฝันเลยเนาะครับ
ครับ
ครับพ่อวุฒิฝันว่าจังใดแน่ครับผม
พอในพอฝัน มื้อนั้น กะจำได้บ่หลายดอกแต่ว่าก็จำได้ดีอยู่จำได้แม่นอยู่
ครับ ครับ
พอฝันว่าพอไปซื้อบ้านเก่า ซื้อแบบซื้อละซื้อบ้านเขาแล้วก็สิรื้อมาซื้อเป็นบ้านเก่านะ บ้านใหม่เก่า
ครับ
อันทีนี้เพิ่นนัดพอน่ะวันที่30ให้ไปรื้อ อันนั้นมันบ่ทันฮอดวันที่30 วันที่29เจ้าของบ้านเพิ่นรื้อก่อนบัด
ครับ
รื้อก่อนพ่อก็เลยไปเบิ่งเอ้าคือมารื้อก่อนพ่อว่า เพิ่นว่ารื้อถ่าเพิ่นว่า วันที่30อันนั้นถ่าบ่ได้บ่มีคนอยู่บ้านเพิ่นว่า
ครับ
ในฝันน่ะ เพิ่นก็รื้อลงเพิ่นกำลังรื้อเสาได้ต้นหนึ่ง ในฝัน รื้อเสาได้ต้นหนึ่งรื้อแล้วเพิ่นไปผ่าเสา ไปผ่าครึ่ง เอ้าพ่อว่าไปผ่าของพ่อเฮ็ดหยังพ่อซื้อแล้วพ่อว่า
ครับ
พ่อซื้อแล้วเพิ่นว่าบ่ผ่าครึ่งเพิ่นว่าย้านมันหนักเพิ่นว่า ต้นนี้มันเป็นเสาไม้ เสาไม้ยุ่งไม้พะยุงบ้านเฮานะ ในฝันน่ะ
อ๋อ ครับ
เพิ่นเลยผ่าครึ่งหนึ่ง ผ่าครึ่งหนึ่งพ่อว่าเอ้าไปผ่าของพ่อเฮ็ดหยังพ่อซื้อแล้วในฝัน
ครับ
บัดทีนี้ยายเจ้าของบ้านเพิ่นเฒ่ายายเฒ่าๆเป็นผู้หญิง เพิ่นในฝันนั่น เพิ่นว่าเออผ่าแล้วก็บ่เป็นหยังได้สิเอาต้นไม้ให้เพิ่นว่า
ครับ
สิเอาต้นไม้มาเปลี่ยนให้ก็ได้เพิ่นว่า นี่ล่ะในฝันพอฝันซ้ำนี่ล่ะ
อ๋อครับครับในรอบนี้พ่อบ่ได้ฝันเห็นเลข
ก็บ่ได้ฝันเห็นเลข
แต่ แค่เขาบอกว่า ให้มารื้อบ้านวันที่30
แม่น
แต่เที่ยนี้ พ่อไปจริงๆนี่
เขาลือก่อน
คือเขารื้อก่อนเขาบอกว่าเขารื้อตั้งแต่วันที่29แล้ว
แม่น
ครับแล้วก็รื้อออกมานี่เขารื้อมาแค่เสาต้นเดียว
แม่นเสาต้นหนึ่ง
ครับเสาต้นนั้นเป็นไม้พะยูง
แม่น
ถ้าไม้พะยูงในเรื่องจริงนี่ก็ราคาแพงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับแถวบ้าน แถวอำเภอภูสิงห์เราเนี่ยเนาะ
ครับ
ครับราคาแพงมากเพราะว่าเขาเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ แม่นบ่พ่อ
ครับ จักพ่อก็บ่ฮู้ว่าเขาไปเฮ็ดหยัง
ผม ครับเห็นช่างเพิ่นว่าแบบนั้นครับราคาแพงถ้าผู้ใดมี
ครับ
ครับ แล้วก็ในความฝันของพ่อนี่ คือคุณพ่อไปซื้อบ้านเก่า
ครับ
ครับ ปริศนาก็มีประมาณนี้เนาะพ่อ
ครับพ่อก็ว่ามันมีตัวเลขอยู่เด้
ครับ
เพราะว่า ในฝันนั่น พ่อว่าสิไปรื้อวันที่30
ครับ
แต่เพิ่นรื้อก่อนวันที่29พ่อว่า
ครับก็คือตัวนี้เนาะที่
ครับเพราะว่ามันมีตัวเลขอยู่พ่อว่า
ครับ ที่เพิ่นว่า ครับแล้วพ่อสิยึดเอาตัวเลขตัวใดเนี่ยครับผมเดี๋ยว
พ่อบ่เอาหลายดอกเอาซ้ำนี่แหละ
คือ วันที่ที่เขาบอกให้ไปรื้อ
ครับ
ก็คือวันที่ 30ครับแล้วก็เขารื้อก่อนก็คือวันที่ 29พ่อสิเอา30กับ29บ่ครับพ่อ
ครับ แม่น ครับกับบ้านเลขที่เพิ่นนั่น
อ๋อบ้านหลังนั้นมีบ้านเลขที่นำ
แม่นพอไปถามมามื้อเช้านี่
ครับ คือในความฝันนี่คุณพ่อก็ จำได้ว่าเป็นบ้านที่คุณพ่อรู้จักแม่นบ่ครับ
แม่นคนอยู่คุ้มทั้งพุ่นล่ะ
อ๋อ
เจ้าของเพิ่นเฒ่าแล้วเป็นยายเฒ่าๆนี่
ครับครับ
เราบ่มีผัวดอกเราเฒ่า
อ๋อ แปลว่าบ้านเลขที่นี่สำคัญเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ก็จะมี29ครับระวัง26ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็30ครับ แล้วก็บ้านเลขที่ครับคุณพ่อวุฒิจะให้แนวทางครับ
นี่ล่ะพอส่ำนี้
ครับบ้านเลขที่ 900
บ้านเลขที่เพิ่น14แต่ว่าเจ้าของบ้านน่ะเพิ่นเป็นคนเฒ่าเราเพิ่นสิเปลี่ยนเสาให้พ่อว่าแต่เฒ่าแฮงล่ะ
ครับ
แล้วเฒ่า80 90ปีแล้ว
ครับ
80เกือบ90แล้ว
อ๋อแต่มันก็
เป็นผู้หญิง พอแล้วเอาเก่าใส่
เป็นบ้านหลังเก่านำเนาะพ่อเนาะ
แม่นบ้านหลังเก่านำ
ครับก็เลยว่า914ครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับก็ระวัง614ไว้ด้วยเนาะครับ
ครับ
ก็มีประมาณนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม
ครับ บ่เอาหลายดอกเอาซ้ำนี่ล่ะ
มี ครับมี29มี30มี914เนาะครับท่านผู้ชมครับแนวทางตัวเลขความฝันโค้งสุดท้ายของพ่อวุฒิครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ครับ ครับ
แคปหน้าจอเก็บไว้เปรียบเทียบกับเลขของท่านผู้ชมดูนะครับโอเคครับ
ครับ
พ่อมั่นใจตัวใดเป็นพิเศษบ่ครับแนวทางที่ให้ครับ
ครับพ่อจักสิว่ามั่นใจนะมันพอฝันมันสองคลิปเนาะ
ครับ
แต่ว่าพอมัก งวดนี้พอมักเพราะว่ามันมีเก่าอยู่ดอกเพราะว่า
อ๋อแต่พ่อคิดว่าเลขน่าสิติดเก้า
พอฝันเห็นแต่คนแก่นำนะพอ
ครับครับ โอเคครับถ้าวิ่งเนี่ยก็คือวิ่งเก้าได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เก้าอาจสิมาแน่นอนครับท่านผู้ชมสำหรับ ความคิดของพ่อวุฒิครับ
ครับเลขวิ่งพ่อก็ให้เก่าไปอยู่
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2โค้งสุดท้ายแล้วเนาะพ่อเนาะครับตัวเลขคุณพ่อก็วิเคราะห์ออกมาแล้วก็ให้แล้วครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ
ถ้ามักนำก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะครับ
ครับ
ครับ คลิปต่องวดก็ลงไปแล้วครับคลิปนี้เป็นคลิปที่2ครับ ก่อนสิจบคลิปเนาะพ่อเนาะให้พ่อวุฒิอวยพรให้ท่านผู้ชมนำเนี่ยครับผม
ครับ ครับ
ครับ
ก็ ขอให้ FC ทุกท่านทุกคน แต่ว่าบ้านเฮามันก็เริ่มหนาวนะ
ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วย
ครับ
รวยๆหมดทุกคนสาธุ
ครับ ขอบคุณพ่อวุฒิมากๆครับผมขอบคุณครับ